Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ ฮ่าฮ่าก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับโอ้โหที่บ้านผมตอนนี้ฝนฟ้าคะนองต้องรีบเล่นอะไรแล้ว <laughs> อันตรายจะจัดเลยฟ้าจะลงหัวกูไหมเนี่ย <laughs> เรียกว่าตูมตูมอยู่งั้นนะครับอ่าแต่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะว่าผมอยู่ในห้องใต้ดินนะครับ <laughs> ทำทำการที่แบบว่าไงอะเรื่องไม่ดีอะคนทำเรื่องไม่ดีต้องอยู่ห้องใต้ดินใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวฉันจะปั้นไดโนเสาร์ให้แข็งแกร่งที่สุดไม่ให้ใครรู้เลยทีเดียว <laughs> แอบอยู่ในห้องใต้ดินนะอ่ะก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีที่เราจะฟาร์ม ดี เอ็น เอ กันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ <laughs> เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบว่าง่ายจัดๆนะครับแล้วก็จะได้มี ดี เอ็น เอ เยอะๆเหมือนพี่ไงมีเป็นแสนเลยไหม <laughs> นี่ขนาดแบบว่าใช้เป็นว่าเล่นนะครับแต่ก็ยังมีอยู่อ่ะขอเก็บหน่อยแล้วกันอ่ะวิธีง่ายๆนั่นก็คือนี่ไงครับอ่าพยายามฟักให้เยอะๆนะครับพี่ฟักทุกตัวไม่ต้องห่วง <laughs> ฟักหมดฟักจัดๆแล้วถามว่าอ้าวแล้วเราฟักไปทำไมล่ะก็อ่าแบบตัวเนี้ยเราก็มีแล้วตัวนี้ก็มีแล้วตัวนี้ก็กากตัวนี้ก็ไม่ดีตัวนั้นก็เกลือนะครับทำไมพี่ยังฟักอ่ะฟักสิเพราะว่าถ้าเกิดตัวไหนเราไม่เอาเราขายแดกให้หมด <laughs> เราก็จะได้ ดี เอ็น เอ แบบจัดๆนะครับอ่าวิธีง่ายๆเอาตัวนี้ก่อนนะครับโอเคเอาไว้ศึกหน้านะครับเราต้องคิดถึงวันข้างหน้าด้วยเพราะว่าศึกหน้าต้องตีแย่งชิงไดโนเสาร์อย่างแน่นอนนะครับ <laughs> พร้อมแล้วออกมาพี่เล็บยาวเฮ้ยไม่ยาวเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่ยาวอุ๊ยตัวใหม่นี่วะโอเคนี่มันตัวใหม่ของฉันใช่ไหมเอาไว้ตรงไหนดีตัวใหม่เฮ้ยตรงนี้เลยสวยสดงดงามอารามตาโอเคเฮ้ยอะไรผ่านอีกอะโอ้โหผ่านจัดจัดอะโอเคเดี๋ยวรูปปั้นก็จะเปลี่ยนไปอีกแล้ว <laughs> เอ้ยยังขาดอีกหลายตัวเลยนะครับลืมเก็บสองตัวนี้ไม่ได้เลยเงินสำคัญมากนะครับต้องเก็บซะก่อนนะครับอุ้ยฝาแลบจัดเลยอะเลิกดีฝ่ามั้ง <laughs> สภาพนี้เลิกดีฝ่ามั้งกลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยแลกไปเลยโหเงินหาได้อยู่แล้วชีวิตนี้เราโอ้ยแลกแลกกระจัดโคตรคุ้มอันนี้ไม่คุ้มเลย <laughs> ใครมันจะเอา เจ ดับเบิลยู ไปแลกเงินวะไม่มีอ่ะ <laughs> นะถ้าพูดกันตรงๆบ้าบอจะจัดเฮ้ยแลกอาหารเฮ้ยอาหารมีเยอะแล้วเก้าสิบกว่าล้านนะครับอ่าเอาเงินไปแลก เจ ดับเบิลยู อีกนี่อ่ะวิธีฟาร์มง่ายๆนะครับ <laughs> เราถามว่าทำไมพี่ถึงหาเงินได้เยอะแยะขนาดนี้นะครับก็ง่ายอีกนิดเดียวอ่ะ <laughs> ก็คือพยายามทำให้ไดโนเสาร์เราเต็ม max ให้หมดนะครับอืมเฮ้ยจะได้ตัวแล้วว่ะเจ๋วแจ่มสุดๆถึง จี เอ็ม จะไม่ให้เราข้างบนข้างล่างเราก็เอาได้ <laughs> ยังไงก็คงได้หลายตัวอยู่นะครับอ่า เดี๋ยวที่ฟักผมยังเว้นว่างอยู่นะครับเอาตรงนี้ก่อนทีนี้เล็บยาวแน่ตะกี้มันไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแม่ด่านะครับเลยก็เลยต้องตัดออก <laughs> แม่ว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูที่โรงเรียนตีนะครับโอเค กินอาหารเข้าไปกินแบบจัดๆเฮ้ยผมมีตัวนี้อยู่นะอ่ายังไม่ได้ให้อาหารเลยลืมไปนะครับชุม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 แล้วก็ทำการนี่ <laughs> เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของสัตว์น้ำของเรานะครับเอานี่ห้าสิบใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวที่มันเยอะๆหน่อยอ่าหลายวันหน่อยอ่าตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เอาหลายวันนิดนึง <laughs> นี่เรามาทำอะไรวะเนี่ยมาเล่นกิจวัตรประจำวันเลยอ่ะก็ได้เวลาแล้ว ตีบอสสิ <laughs> จะเอาไว้ทำไมเราไม่เอาไว้แล้วนะครับบอสเบิร์ดแบทอะไรเนี่ยเออ ผมก็จะเอาตัวที่แบบว่าไม่ต้องเก่งมากเท่าไหร่ก็ได้อุ้ยสองร้อยเหรอ สองร้อยก็จะเอาฉลามตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เอ่ออุ้ยมี damage นะไม่ได้ต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับจริงๆอยากได้รูปปั้นแหละไม่ใช่อะไรอ่ะอ่าแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง <laughs> กะซัดให้ตายไงท้องเลยทีเดียวนะครับเอ้ย ตัวนี้ไม่มี damage เลยวะเออแต่ช่างมันเลย เออหูยตัวอย่างใหญ่ใหญ่จัดๆโอเคผมอยากให้มันใช้ไม้ตายสักทีหนึ่งเพราะว่าผมจะเอามันไปทับภาพหน้าปกนะ <laughs> แล้วเราทำยังไงถึงมันถึงจะใช้ไม้ตายได้ล่ะ อ่าไม่ป้องกันเลยโอเคเดี๋ยวให้มันเก็บ stack เฮ้ยมันมีไฟข้างในกระดองด้วยอะแวบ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 เนี่ยเห็นไหมไหมไหมหูเจ๋วแจ่มสุดๆอย่างเท่โคตรเท่ อ่าป้องกันสองไว้ก่อนแล้วเหลือไว้หนึ่งนะครับกลัวมันเหมือนกัน <laughs> กลัวตายเหมือนกันแล้วเก็บ stack ไม่ได้นะครับโอเคมันมีสามแวบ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 โอเค เฮ้ยมันมีหนามหนามที่ตรงปลายไอ้นี่ด้วยอ่ะโอ้โห เจ็บนิดนึงไม่เท่าไหร่ อ่าผมก็จะเก็บไว้สี่เลยนะครับอืม ดูซิว่ามันจะทำยังไงมันมีสามแล้วนะครับนั่นไงมันมีหนามหนามอยู่ตรงปลายหนวดของมันด้วยนะครับ เรียกว่าถ้ามันจับไข่นี่ดิ้นไม่หลุดเลยนะครับหนามทิ่ม เอ่อ ใส่เลยไหมใส่เต็มแม็กเลยไหม ฮะเอาให้มันจะจัดไปเลยดีไหมเอ่อใส่ไปเลยมีเท่าไหร่ยัดได้หมด อยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะตายไหม <laughs> บินขึ้นไป เออโอ้โหพอจะบินได้คอยาวเหลือเกินอืมทิ้งตัวลงมา ตายไหมตาม เออสองพันห้าเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะครับโอ้โหช็อตมันช็อตโอ้ยมันกลับมาชิบหายแล้ว <laughs> มันกลับมายังรุนแรงโอ้ยน้ำสะเทือนเลยทีเดียวอุ้ยเลเวลสองแล้ว อุ้ยโอ้มีสองพันห้าแล้วว่ะทีนี้จากสองพันสองเป็นสองพันห้าโดนเลยครับเรียบร้อยผม ตามอืมเอือจุกจัดจัด บ้าชัดๆเลยนะครับบ้า นี่เก็บไว้เพื่อนนะครับไม่ต้องทำอะไรมากอุ้ยมันมีเจ็ดเอาแล้วมันได้ใช้ไม่ตายแล้วไม่ตายไม่ตาย โจมตีหกโอ้โห อดเลยอ่ะไม่ตายไม่มาเลยปะโถเอ้ย เหลือไว้หนึ่งอีก บ้าชัดๆอ่าทีนี้ละ แก <laughs> เหลือหนึ่งใช่ไหมแต่ผมโจมตี หมดมีเท่าไหร่ใส่หมดเพราะว่าผมต้องการ damage นะครับเอาใส่ให้ยับ ป้องกันหนึ่งใช่ไหมจัดการมันปะการังว้าวฉันอยากกินปลาหมึกยักษ์มันนานแล้วตายซะอย่าอยู่เลยนี่เจ็ดพันเจ็ดเรียบร้อยถามว่าทำไมผมถึงโจมตีขนาดนี้ <laughs> เพราะฉันจะเอา damage ยังไงล่ะโอ้โหเลเวลสามเลยดูดิบ้าจะจัดเลยโอ้โหโหดกว่าเดิมเยอะดูตัวมันดิชิบหายแล้วโดนนั่นโจมตีสี่โดนแล้วเอื้อเรียบร้อย <laughs> โอเค สมแล้วที่เป็น kraken โอ้ยพ่นหมึกด้วยไปแล้วเฮ้ยโอ้ยหมื่นสอง สองร้อยนะ <laughs> โอเคอซัมอซัมได้อะไรมั่งอ่ะหนึ่งร้อยโอ้โหแจ๋วแจ่มสุดๆแล้วก็สองร้อยเป็นสามร้อยโอ้โหดีดจะจัดโอ้โหเป็นหกร้อย ได้สี่ร้อยห้าสิบโอ้ยเป็นพันได้เป็นพันได้พันกับห้าสิบนะครับโอ้โหแจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการฟาร์ม ดี เอ็น เอ ชั้นดีนะใครไม่เข้ามาตีนี่ถือว่าเซอร์จะจัด <laughs> เฮ้ยไม่อยากจะพูดเป็นไงแป๊บเดียวได้เป็นพันโอ้โห ดีฝ่าไปนั่งเล่นไดโนเสาร์ตั้งเยอะ <laughs> เอาเอาอีกสักทีดีฝ่าเพื่อฟาร์มฟาร์มที่สมบูรณ์นะครับ <laughs> สนุกแล้วไงไม่ใช่อะไรอะเริ่มรู้สึกติดใจมันไงมัน <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวที่มี damage ไป ทำสองขยักนะครับ อ่าตัวแรกแล้วก็เอาตัวนี้อ่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาสี่ร้อยเลยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้บ้าสี่ร้อยตัวนี้มันคนละตัวกันนะแพ้ธาตุนะเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเผื่อเก็บ stack ไม่ได้ว่ะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ เอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาตัวนี้ไปโอเค <laughs> ทีนี้แหละเก็บ stack ได้อย่างแน่นอนเลย ถ้าได้ใช้ไม้ตายสองทีเหมือนตะกี้ก็แจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> มา เราป้องกันไหมอ่าไม่ป้องอ่ะอ่าใช้สูตรเดิมนะเพราะว่าผมไม่ตายง่ายๆอ่ะอมตะ <laughs> เรียกว่าเปิดการ์ดอมตะกันมาเลยทีเดียว ไม่โจมตีโอเค ป้องกันหนึ่ง ป้องกันหนึ่งพอป้องกันหนึ่งพอโอเค <laughs> แกฉันไม่ตายง่ายหรอกถึงแกจะมีสี่ก็ตาม อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถ้ามันโจมตีสี่นี่ผมไปเลย <laughs> เรียกว่าไปจะจัดอะ เอาเอาแล้วดูซิมันจะโจมตีผมไหมเฮ้ยมันก็กลัวเราเหมือนกันว่ะถึงมันจะตัวใหญ่ก็เถอะเอ้ยแต่มันตัวใหญ่ไม่มากนะทับเมกาโลดอนนี่ตัวเบ้อเร่อเลยอะนะ โจมเอาตายผมมาโถเอ้ยป้องกันอีกหนึ่งก็พอโอ้โหอีกหนึ่งก็ได้อะไม่ใช่ก็พอ ชิบหายแล้ว นี่ถ้าผมโจมตีหมดแม็กนี่ตัวสุดท้ายก็ไม่ได้ออกโรงเลยโอ้โหตัวสุดท้ายมีต้องหกร้อย ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ให้หมดแม็กตายซะอย่าอยู่โอ้ยโจมตีเจ็ดเข้าเจ็ดเลยอะเจ้าจับสุดๆนี่แหละต้องการ damage จะจัดบินขึ้นไปอือหือแล้วก็ ใช้ท่า Earthquake นี่นะโอ้โหแผ่นดินถล่มสะเทือนเรือลั่นปัตตภี <laughs> โอ้โหช็อตกลับมาอีกแล้วบ้าจะจัดเลยโอ้โหไอ้บ้านี้ไม่ตายง่ายๆเฮ้ยผมอยากรู้เหมือนกันมีใครรู้ด้วยอ่ะฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันจะไปสุดที่เลเวลเท่าไหร่นะครับอืมผมไม่เคยสู้มันจนสุดเลย หรือว่ามันจะต่อไปเรื่อยๆ เป็นแบบอ่าเลเวลสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรอย่างงี้แบบผมไม่มั่นใจเลยนะครับ อ่าผมมีเก้าร้อยใช่ไหมผมจะป้องกันมันหนึ่งป้องกันสองแล้วก็เหลือไว้สอง ตะกี้ผมไม่รู้มันโจมตีเท่าไหร่เอ้ยจิบหายแล้วมันโจมตีเราแค่สองเองจิบ นี่มันโจมตีหกเราตายเลยเนี่ยอ้ายโหตายแล้วลุงนี้โจมตีมันก็ดีอ่ะโอ้โหเอ้ย เรียบร้อย บ้าเลยได้แค่เก้าพันมาโถเอ้ยโอ้โหพ่นหมึกใส่กูอีก <laughs> โง่เลยได้แค่เก้าพันสองบ้าจะจัดเลยโอ้ยเอ้ยแต่ได้ตรงนี้อีก ไม่ธรรมดา เออหือได้เจ็ดร้อยห้าสิบมาแล้ว ได้แค่สี่สิบสามปะโถเอ้ย <laughs> แต่ว่าก็โอเคอุ้ยได้ต้องพัน ตะกี้พันแต่แต่ทีแรกพันกับห้าสิบใช่ไหมทีที่สองเจ็ดร้อยห้าสิบอุ้ยได้พันแปดโอ้ยแจ๋วแจ๋วสุดๆบอกแล้วให้เข้ามาในนี้นะครับอืมถ้าใครอยากได้ดีเอ็นเอจะจัดนะขอเปิดการ์ดหน่อยกันแล้วกัน <laughs> โอเค โอ้โหบอส kraken นี่มันสุดยอดจริงๆ <laughs> เออซึมอ่าเช้าๆก็เล่นเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าเอาแบบง่ายๆสบายๆจากลีกนะครับเออก็คือตีบอสเก็บทรัพยากรไปก่อนนะ <laughs> ถ้าใครไม่ตีเห็นไหมบอกว่าเฉยดินเอจะจัดอ่ะเฮ้ยโอ้เลี้ยงอีกหน่อยนึงว่าปะโถเอ้ยผมใกล้แล้วว่ะใกล้จะได้ใบหนึ่งแล้วนะครับอ่ะไปสรุปผลลีกหน่อยไหนๆก็ไหนๆนะก็เข้ามาแล้วนะครับอ่ะผมก็อยู่อันดับที่แปดสิบหก rank Dominator หรือก็ rank เพชรของเรานั่นเองนะครับมีแต้มอยู่แปดร้อยสิบห้านะครับผม <laughs> ยังทิ้งห่างอยู่ว่ะ <laughs> โอกาสที่จะได้การ์ดไปนี้มันช่าง มันคงจะใกล้เข้ามาแล้วทุกทีเลยครับ <laughs> โอ้โหถั่วเลาะไม่ได้เลย <laughs> อ่าก็อันดับหนึ่งก็มี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะผมว่าเด็กเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะคนที่จะได้อ่ะต้องมีประมาณสัก สองพันห้าร้อย นะครับผมคิดเอาไว้ เอ่อต่ำที่สุดเลยนะ <laughs> ต่ำที่สุดนะมันอย่าลืมนะวันนี้เพิ่งวันศุกร์นะครับอ่าแล้วมีวันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งวันอาทิตย์นี่จะเดือดที่สุดเลยนะครับแล้วดูดิแค่วันนี้วันเดียวนะครับอืมแปดร้อยสิบห้าแล้วต้องมีอย่างน้อยๆ สองพันห้าร้อย นะครับผมว่าไม่ต้องไม่ต่ำกว่านี้นะคือ สองพันห้าร้อย นี่ยังอยู่อันดับสุดท้ายนะครับอยู่อันดับหนึ่งร้อยนะครับจะพูดให้ฟังนะไม่ใช่อยู่อันดับหนึ่งนะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับได้ตีบอสเหมือนกันไหมอ่า บอส kraken มา <laughs> ตีมาต้องด่าน kraken อะไรวะไม่เข้าอ่า kraken สิบแปดนะครับอ่าก็ข้างในก็มีของเยอะเหมือนกันนะโอเคอยู่เหมือนกันนะพอจากไปจริงๆแล้วนะครับอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยระบายได้นะว่าลีกเป็นยังไงยากไหมตึงไหมจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะหรือว่าใครที่แบบว่าโอ้โหทำไปอยู่อันดับที่สูงสุดเลยนะก็ขิงกันได้นะไม่ว่าอะไรหรอกนะจะบอกให้ <laughs> อ่ะแล้วก็อ่าอย่าว่ากันในช่องผมกันแล้วกันขอแค่นี้นะครับอ่าเป็นเกมเมอร์ด้วยกันก็รักกันเข้าไว้นะครับอ่ามีอะไรมีข้อมูลข่าวสารอะไรก็บอกกันได้นะครับอ่ะพอจริงๆแล้วนะครับอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย